เจอกันยามบ่ายพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศป่าอ้อยพี่น้อง ป่าอ้อย ก็อาจจะเป็นลมๆ หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลมๆ แน่ แต่ก็เห็นเขียวๆ แบบนี้ก็สวยงาม เย็นสบายตาดีเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าแหละ คือฝนก็ตกแฮงทีหนึ่งพี่น้อง ตกแรงก็ไม่แรงมากเท่าไหร่ แต่ก็พอได้ใส่ปุ๋ยคือว่านั่นแหละเนาะ ก็คลิปนี้พี่น้องไม่มีอะไรมากมาย มาเล่าสู่กันฟัง จ่มสู่กันฟังคือเก่าแหละ อาจจะลมๆ หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่เนาะ กะพอดีว่ามี FC คอมเมนต์เข้ามาเกี่ยวกับการทำเกษตรนี่แหละ คือผมก็พูดไปกับหลายคลิปไปแหละพี่น้อง คือส่วนมากนี่ ส่วนมากจะเป็น FC ใหม่ๆ ที่เข้ามาชมคลิป ส่วนมากเขาจะคอมเมนต์หรือว่าเสนอแนวทางการลดต้นทุนอิหยังก็แล้วแต่ในการเฮ็ดเกษตรนี่ คือผมก็เคยทำคลิปไปก็หลายคลิปไปเลยว่ามัน ไอ้การเฮ็ดเกษตรนี่มันคือที่เราจะลดต้นทุนนี่มันยากพี่น้อง มันยาก ผมก็บอกไว้แล้วแหละว่าต้นทุนนี่มันอยู่ที่ค่าปุ๋ย ค่าน้ำมัน ค่าปุ๋ย ค่าน้ำมัน ค่ายา อิหยังซุมนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาสิไปลดต้นทุนเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่ยากพี่น้อง ยาก บางคนก็บอกว่าให้ทำเอง ให้ทำเอง <laughs> เฮ็ดเกษตรนี่ให้ทำเอง เพื่อลดต้นทุน คือผมบอกเลยว่าในปัจจุบันนี่นะ ผมว่ามันคือแนวใดล่ะ คือถ้าเราจะมาทำเองเนี่ย ใช้มือใช้จอบ ใช้เสียมขุดทำเองนี่ ผมบอกเลยว่ามันบ่ทันกินดอกพี่น้อง มันไม่ทันกินดอก คือว่าง่ายๆ คือมันผลตอบแทนมันไม่คุ้มค่าพี่น้อง ผลตอบแทนมันบ่คุ้มค่า แล้วมันก็ยังไงล่ะ คือมันเมื่อยซื่อๆ พี่น้อง คือก็รู้ๆ อยู่ คือเขาเรียกว่าอะไร คือเฮ็ดเกษตรนี่พี่น้อง ทำเกษตรนี่คือผลตอบแทน ผมก็บอกไปแล้วล่ะ ผลตอบแทน ผลผลิต หรือว่าผลกำไรมันหน่อยพี่น้อง พอผลกำไรมันน้อยนี่ ถ้าเราจะมาลงมือทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนเนี่ย มันกลายเป็นว่าเฮาเสียเวลาพี่น้อง เราเสียเวลากับการทำงานทั้งวันไปเฉยๆ โดยที่บทสรุปผลสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเฮ็ดให้เฮานี่เสียเวลา เสียโอกาสไปซื่อๆ เพราะฉะนั้นน่ะ ปัจจุบันนี้นี่ มันก็เลยคนส่วนมาก เกษตรกรส่วนมากนี่ เขาก็เลยนิยมจ้าง จ้างซะเป็นส่วนมากพี่น้อง เพื่ออะไร ก็เพื่อความสะดวกรวดเร็ว สำคัญเนี่ย เพื่อให้มันทันกับฤดูกาลพี่น้อง เพราะว่าการเฮ็ดเกษตรนี่คือมันต้องให้ทันกับฤดูกาลแหละพี่น้อง เฮาสิมาเอื่อยๆ เฉื่อยๆ สโลว์ไลฟ์ ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก อิหยังแบบนั้นมันบ่ได้เด้พี่น้อง คือกันกับสมมุติว่าการใส่ปุ๋ยแบบเนี้ย คือฝนตกวันนี้ใช่ไหม สมมุติฝนตกวันนี้ พรุ่งนี้มะรืนเนี่ย ภายใน 2-3 วันเนี่ย เราก็ต้องใส่ปุ๋ยให้เสร็จพี่น้อง เพราะฉะนั้นคือเราจะมาสโลว์ไลฟ์ทำใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ มันบ่ได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันไม่ทันเวลา ดินมันก็จะแห้งก่อน แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันจึงทำให้การเฮ็ดเกษตรในปัจจุบันนี้คือมันต้องรวดเร็วพี่น้อง รวดเร็วทันใจ ฉับไวทันเวลา แม่นบ่ เฮาสิมาเฮ็ดบอกว่าทำเอง ลงมือเอง แล้วคิดดู จะให้มาตากแดดทั้งวัน สิให้มาเฮ็ดนา เฮ็ดไร่ เฮ็ดเกษตรเป็นเดือนเป็นปีแบบนั้นน่ะ มันสิคุ้มค่าบ่ เอา โดยที่เรารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าผลผลิตทางการเกษตรนี่คือกำไรมันน้อยอยู่แล้วนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ พอกำไรมันน้อยอยู่แล้วนี่ เฮาต้องเฮ็ดให้มันรวดเร็วกระชับฉับไวทันเวลาให้มากที่สุด คือกันกับไอ้การทำนา สมมุติว่าการทำนาเนี่ย ถ้าฤดูกาลมันมาถึงแล้วเนี่ย ถ้าเฮาบ่จ้างเขา เฮาสิเฮ็ดแนวใด รถไถเราก็ไม่มี ทุนเราก็น้อย เฮาสิเอาควายไถคือเก่าบ่ แล้วคิดว่ามันสิทันกาลทันฤดูบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ คือเฮาต้องเบิ่งนะ ดูในภาพจริง ภาพปัจจุบันพี่น้อง ดูภาพปัจจุบันเป็นหลัก เฮาอย่าไปมองว่า เอ้ย เราไปจินตนาการว่า เฮ้ย เราลดต้นทุนได้นี่ เราทำนา เราปลูกข้าว เราสามารถทำนาดำได้ เฮ็ดนาดำได้ ถ้าเอาควายมาไถได้ ประหยัดต้นทุน ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน ออกแรงเอา แล้วคิดเบิ่ง เฮ็ดเกษตรนี่ ส่วนมากมันมีแต่คนเฒ่าคนแก่พี่น้อง แล้วสิให้คนเฒ่าคนแก่มาเฮ็ดนา มาเฮ็ดเกษตรก้มงอกๆ ตากแดดหน้าดำทั้งวันเนี่ย มันสิอยู่ได้บ่ สิไม่เป็นลมเป็นแล้งตายบ่ เหมือนกันกับที่ผมเคยนำเสนอเกี่ยวกับอะไรนะ ไอ้เกษตรวัยเกษียณน่ะ คือผมบอกเลยว่า เกษตรนี่ไม่ต้องไปรอวัยเกษียณดอกพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าคุณรอถึงวัยเกษียณ คุณหมดแรงแล้ว เจ้าคิดว่าเจ้าอายุ 60 ปีแล้วเนี่ย เจ้าสิมีแฮงขุดจับจอบจับเสียมบ่ สิมีแฮงบ่ล่ะ ตาก็ฝ้าฟาง กล้ามเนื้อก็อ่อนแรง ใช่อยู่ว่าเจ้ามีเงิน แม่นบ่ล่ะ แต่เจ้าบ่มีแฮงไง สุดท้ายแล้วน่ะ เกษตรวัยเกษียณเนี่ย สุดท้ายแล้วน่ะ ไอ้ที่ทำๆ กันเนี่ย สุดท้ายแล้วมีแต่ตัวเงินทั้งนั้นพี่น้อง มีแต่ตัวเงินทั้งนั้น มีแต่จ้าง จ้าง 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 ไอ้ที่เขาบอกว่าทำเอง ทำเอง ทำเองอ่ะ อันนั้นเขาตั๋ว เอาจริงๆ อันนี้พูดเรื่องจริงเอา เกษตรในปัจจุบันนี่เอา พี่น้องไปสังเกตดูเลย คนแก่ๆ น่ะ คนแก่อายุ 60 ปี 61 62 63 64 65 พวกเนี้ย ไอ้ที่เขามีเงิน เขาว่าไงคือเขาเกษียณแล้ว แล้วเขามาเฮ็ดเกษตรน่ะ แล้วก็ให้ช่องยูทูบเนี่ยหลายๆ ช่องไปถ่าย ไปนำเสนอว่านี่นะ ยายทำเกษตรคนเดียว <laughs> เราคือเฮามองในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้พี่น้อง อีกอันนึงก็คือแบบเห็นคนสวยๆ อย่างเงี้ย คนสวยๆ วัยรุ่นเนี่ยเฮ็ดเกษตร บอกว่าทำคนเดียว ออกแรงทำคนเดียวไม่ได้จ้าง โอ้ย ไอ้คนที่เชื่อก็โง่เต็มที่แล้วแม่นบ่ล่ะ คือคนที่บ่เคยทำเกษตรเขาก็เชื่อแล้วเขาก็คล้อยตามแหละ แม่นบ่ล่ะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยสำหรับคนเฮ็ดเกษตรน่ะ ถ้าคุณลงมือทำอ่ะเกษตรน่ะ ผมบอกเลย หน้าดำ หน้าขึ้นฝ้า ผิวหน้าตาหยาบกร้านเลยแหละ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเกษตรกรมันต้องหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ไม่มีหรอกทำเกษตรแล้วผิวจะไม่หยาบกร้าน มือสิบ่แตก บ่มีดอกพี่น้อง ถ้าคุณทำเกษตรแล้ว คุณมือไม่แตก ผิวไม่หยาบไม่กร้าน หน้าไม่เป็นฝ้า อันนั้นแสดงว่าคุณจ้าง คุณจ้างเขาทำ คุณไม่ได้ทำเองด้วยกับมือหรอก คุณใช้เงินทำ แล้วก็มานำเสนอบอกว่า โอ้ย เกษตรไม่ต้องจ้างก็ได้ ลงมือทำเอง ว่าซั่น ในความเป็นจริงนะ โอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง มันใช้เงินทั้งนั้นแหละ มันใช้เงินทั้งนั้น ไม่มีอะไรหรอกที่ว่าไม่ใช้เงิน ใครที่ไปบอกพวกเจ้าบอกว่า โอ้ เฮ็ดเกษตรผมเฮ็ดเอง ผมไม่ได้ลงทุนสักบาทเลยเนี่ย ลงทุนไม่กี่บาท ส่วนมากผมทำเอง โอ้ย ทำเองยังไง ดูโครงการเขาสิ ใหญ่อลังการ ทำ 5 ไร่ 10 ไร่แบบนี้น่ะ ทั้งขุดทำบ่อเลี้ยงปลา ปลูกมะพร้าว ปลูกต้นกล้วยอ่ะ เป็น 100 200 ต้นน่ะ คิดว่า 100 200 ต้นนี่ มันจะไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยเหรอ ถามก่อน คือเฮาต้องมองความเป็นจริงพี่น้อง ไอ้สื่อที่นำเสนอก็คือเสนอความจริงไม่หมดอะ ถามว่าที่เขาพูดมันจริงไหม จริง แต่ว่าจริงไม่หมดเปลือก แม่นบ่ แล้วคนส่วนมากก็เชื่อด้วยเด้ มักเชื่อเขาที่บอกว่าไม่ได้ลงทุนสักบาทเนี่ย ทำด้วยตนเองนี่ แบบ โอ้ เชื่อ คนเชื่อก็เชื่อน่ะ ผมก็งงคือกัน แต่เวลาที่ผมเสนอไป หรือว่าบอกเหตุผลไปนี่ว่าการเฮ็ดเกษตรเนี่ยมันเสียเงินเด้อ มันลงทุนสูงเด้อ ลงทุนเฮ็ดเกษตรแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้กำไรคืนนะ หรือถึงได้คืนมันก็ช้าเนี่ย คนก็มาโจมตีหาว่าผมนี่ อะไรนะ หาว่าผมนี่ อะไร มองโลกในแง่ลบว่าซั่น <laughs> ทั้งๆ ที่มันคือความจริงนะพี่น้อง มันคือความจริง ก็คือว่าละคนเรานี่ พอพูดความจริงไปส่วนมากมันจะรับไม่ได้ ก็แล้วแต่พี่น้อง แล้วแต่ แต่บอกไว้ ผมบอกแล้วก็ย้ำไว้เสมอว่า ผมบอกเลยว่าเฮ็ดเกษตรนี่ จะตามทุนคืนนี่ ผมบอกเลยว่ายากพี่น้อง ตามทุนคืนในรูปแบบของตัวเงินนะ แต่ถ้าจะตามทุนคืนในรูปแบบของความสุข ตามทุนคืนในรูปแบบของความพอใจ อันนั้นน่ะ ทำได้เลยพี่น้อง เฮ็ดได้เลย คือจั่งเจ้ามักธรรมชาติ ชอบธรรมชาติ ชอบอยู่กับป่า ชอบอยู่กับต้นไม้ ชอบอยู่กับพื้นที่สีเขียว เจ้าลงทุนไปแสน 200,000 300,000 เนี่ย แล้วเจ้าไม่ได้คิดว่าจะเอาตัวเงินนั้นน่ะคืนมาน่ะ เจ้าอาศัยว่าทำแล้วมีความสุข เฮ็ดแล้วชีวิตเจ้าเนี่ยสดชื่นแข็งแรง แลกมากับสุขภาพที่ดีขึ้น แบบนั้นน่ะ เฮ็ดไปโลดพี่น้อง ไม่ต้องคิดมาก แต่สำหรับคนที่คิดว่าจะมาเป็นเกษตรเต็มตัว มาเฮ็ดเกษตรเต็มตัว โดยที่ว่าเพื่อที่ว่าจะหาผลกำไรจากการเฮ็ดเกษตร นี่ผมบอกเลยว่าเจ้าต้องทำใจ เจ้าต้องทำใจ ทำใจในเรื่องที่ว่าสภาพอากาศ ฝนฟ้า ผลกำไร ผลผลิต ราคา ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คือเจ้าต้องเผื่อไว้ 50-50 50 อีกหนึ่งก็คืออาจจะได้กำไร อีก 50 หนึ่งนี่ก็คือเจ้าจะต้องขาดทุน ต้องเผื่อแบบนี้พี่น้อง เพราะธรรมชาติปัจจุบันนี้มันบ่แน่บ่นอนพี่น้อง เห็นบ่ข่าวก็ได้ ปีนี้ก็ฝนฟ้าแรง พายุลมกระโชก ลูกเห็บ เห็นบ่ ปีนี้มันสิรุนแรง เพราะฉะนั้นนี่ เกษตรปีนี้สิมีความเสี่ยงมากกว่าปีที่ผ่านๆ มา ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง อะไรอะไรก็จ้าง จ้าง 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 ก็เพราะว่าถ้าไม่จ้างนี่มันไม่ทันเลยพี่น้อง มันไม่ทันกับฤดูกาล ถ้าจะทำเองมันก็บ่พอกิน เพราะว่าเกษตรนี่ลงทุนเยอะ อาจจะได้กำไรน้อยพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะพอลงทุนเยอะนี่เราก็ต้องทำเยอะๆ เพื่อให้มันได้กำไรต่อหน่วยที่มันมากขึ้น มันก็เลยต้องจ้าง แล้วอีกอย่างนี่คือเราจะมาทำแบบทั้งวันน่ะ มันเกี่ยวกับเกษตรเนี่ย มันคือมันเสียเวลาพี่น้อง มันเสียเวลา เอาอย่างซี้ซะ เพราะฉะนั้นก็ทำใจพี่น้อง ทำใจ เกษตรมันเป็นแบบนี้พี่น้อง เกษตรความจริงมันโหดร้ายพี่น้อง มันบ่ได้สวยงาม มันไม่ได้คือที่เจ้าวาดฝันไว้เลย ผมบอกเลย เพราะว่าผมเฮ็ดเกษตรมาทั้งชีวิตพี่น้อง ผมทำเกษตรมาทั้งชีวิต ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย ถามผมเลย ว่าได้กำไรจักบาทแต่ละปีแต่ละเดือนมาเนี่ย พ่อแม่พี่น้องทำกันเกษตรอยู่ทุกวันเนี่ย ถ้าพี่น้องไปถามกันเลย ไม่ต้องถามไกลหรอก ถามคนในหมู่บ้านเราแหละว่าเขาได้กำไรจากการเฮ็ดเกษตรได้หลายปานใด หรือว่าทำไป เขาเรียกว่าอะไร ฆ่าเวลาเฉยๆ แบบนั้นบ่ หรือยังไง ถามดูพี่น้อง โอเค เล่าสู่กันฟังพี่น้อง ไม่มีอะไรมากมาย ส่ำนี่ล่ะ